โอ้โห วิฟูเราโหดมาก อ้าวบินไปไหน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Dead Rails เวอร์ชั่นขับเรือหนีผี ข้างล่างนี้เป็นเรือของเรา ship อ๋อ นี่มีให้ซื้อด้วยทุกคน มีเรือให้ซื้อตรงนี้ด้วย ตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ มีระดับความแรด้วยทุกคน อันนี้เป็นสีเขียว สีม่วง เป็นสีม่วงนี่น่าจะดีกว่าหรือเปล่า เรือยาง <laughs> อันนี้เป็นแบบเรือเป่าลมอะจะรอดไปเนี่ย แต่ว่าราคาเท่ากันหมดเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเหมือนกันหมดเลย เฮ้ย ชิมแปนซีนี่ บานานินี่ ว้าว้าว้า อู้ไวกิ้ง แต่ราคาเท่ากันหมดเลยอ่ะเฮ้ย อันนี้เรือแบรี่หรือเปล่านะ ในวันพีซ แล้วนี้คืออะไร อันนี้ หืม อันนี้คือเราเอามาต่อกับเรือเราได้ถูกไหม นี่ต่อกับอันนี้ อันนี้เป็นปกติ อ๋อ อันนี้เป็นที่ขัง เออ อันนี้เป็นที่ปฐมพยาบาล แล้วก็ trader เอาไว้ขายของ แล้วก็อันที่สองเป็น item item ซื้อตอนเริ่มเกมเหรอ เราสามารถซื้อถ่านได้เลยไหมถ่านน่าจะจำเป็น สามเหรียญ โอ้ เรามีตั้งร้อยยี่สิบเหรียญ เราซื้อถ่านได้เลย สามเหรียญ ผมว่าเราต้องซื้อถ่านกับอาวุธสักหนึ่งชิ้น เพื่อลุยศึกครั้งนี้ เดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาซื้อ โอ้ อันที่สามเป็นคลาส นี่คลาส โอ้ มี lucky spin เรามี lucky spin ไหมนี่ปะสิบเก้าเหรียญปะ เราอยากได้ godly อ่ะ เรามีอีกตั้งสิบแปดเหรียญ สุ่มให้หมดเลย Are you sure you spin? Yeah. อู้ทุกคน เราได้ godly Necromancer นำทุกสิ่งกลับมามีพลัง นำทุกสิ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้งเพื่อร่วมผจญภัยกับคุณ คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ โอเคทุกคนเราอยู่ในเกมแล้ว อ๋อนี่ของที่เราซื้อมาตอนแรกหรือเปล่า หรือว่าอะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นของที่เกมมีมาให้ เพราะให้เราเอาทองไปขาย คล้ายๆเกมรถไฟเลยนะ ได้ห้าสิบเหรียญ อ่าพวกนี้ไปขายหมดเลย เจอกัน ได้ห้าเหรียญ โอ้โห ได้น้อยจัง แล้วก็มีเบ็ดตกปลาใช้ยังไง เฮ้ย อ๋อ ต้องไปตกในน้ำ อันนี้คือ starting object น่าเป็นสิ่งที่เราซื้อมาหรือเปล่า แล้ว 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 แล้วแกะไงอ่ะ อ๋อ กด E นี่ทุกคนปืนไรเฟิล แล้วก็ถ่านปืนไรเฟิล โอเค ได้มากี่นัด เอ๊ะ ทำไมเราได้กระสุนน้อยจังปืนไรเฟิล เรา เราลองตกตรงนี้เลยได้ไหม ปึ๊บ อ้าว นี่ไง water นี่ไม่ใช่น้ำเหรอ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เล่นไงอะ เล่นไงอะ อ๋อ ใช้คลิกเมาส์ เออ ได้อะไร ปลาไหลหรือเปล่า หน้าตาแปลกๆ ลองไปวางให้เขาสิ อันนี้ โอ้ตกปลาได้ตังค์อ้าวอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตกปลาอย่างเดียวหาตังค์ถูกไหม ไปทุกคนเราขึ้นเรือกันดีกว่า ทีนี้เรารู้วิธีหาตังค์ทุกคนเราก็แค่กลับมาตกปลา อ้าวเราต้องใส่ถ่านก่อน โอเคใส่ถ่านก่อน หยิบถ่านใส่ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ตรงนี้มีหน้าปัดบอกนะทุกคน ออกเรือได้ โอ้มาถึงข้างหน้าก็มีบ้านเลยนะ โอ้ ในเกมไม่มีเสียงเพลงแฮะเฮ้ยด้านขวามีอะไรข้างหน้ามีอะไรด้วยทุกคนตรงนู้น แต่มันมืดแล้วสิ ซอมบี้มันจะขึ้นบนรถไฟแล้วได้ไหมเฮ้ยเสียงซอมบี้ นี่อ่ะมันขึ้นรถไฟแล้วไม่ได้ มีชุบชีวิตด้วยเหรอ แล้วเราจะชุบชีวิตมันขึ้นอ่ะอ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อเราเป็นไอ้นี่ necromancer ชุบชีวิตซอมบี้ได้ อ่าขึ้นมาเพื่อน งั้นตามมาเลย เสร็จเราแล้วเองอะไม่กลัวอะไรละ สู้มัน สู้มันของข้าสู้มันซะ แล้วเราสามารถชุบชีวิตซอมบี้เราที่ตายได้ไหมอ่ะช่วยตีหนึ่ง อ่ะทำไมโดนสองคนเลย โอเคชุบชีวิตขึ้นมา สวยเราตีตัวนี้ให้ตาย อ้าว ชุบชีวิตได้ครั้งเดียวโอเคไม่เป็นไร เราไปดูตรงนู้นดีกว่าเหมือนจะมีหน่วยปลาหมึก ตี ตีชุบชีวิต นี่ไงเราสร้างกองทัพ ซอมบี้ของเราขึ้นมาเป็นกองทัพเงา ก็ลืมไปเราวิ่งได้ข้างหน้ามีอะไร ถือปืนไว้ก่อนดีกว่าอุ้ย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 อะไรอ่ะ โอ้เสียงดังมากคืออะไร มีอะไรในนี้ ตกปลาเหรอ ในนี้น่าเป็นที่ตกปลาลองตกสิ นี่ไม่ใช่น้ำเหรอ นี่ก็คือน้ำนี่แล้วเราลงไปหาอะไรอ่ะ อ้าวเดินได้ทั้งนั้น ตกไม่ได้แฮะ มาเสียเที่ยวกลับดีกว่า เราต้องไปหาซอมบี้ที่มันแบบว่าเทพกว่านี้ไหมตัวแบบที่มันดูโหดกว่านี้ เฮ้ยตัวอะไรอะ เราเราชุบได้ไหมโอ้โหยุงทุกคนมันคือยุง ยุงยักษ์ เอ๊ะ เราเราเอาตัวนี้มาเป็นเพื่อนไม่ได้อะ เฮ้ยด้านซ้ายมีน้ำ แล้วเราจะไปถึงไหนไหมเนี่ยเนี่ย ข้างหน้ามีน้ำอะไรด้วย วันนี้เราไม่น่าไปถึงไหนอะเฮ้ยซอมบี้ปลา ยิงเลยเข้าหัวแรงมาก ดีไว้ ขึ้นมา โอเค ตรงนี้ตกปลาได้ไหม เออตรงนี้ตกปลาด้วยทุกคน ตกปลา ปล่อยตรงนู้นเขาสู้กันไป เราตกปลาเพลินๆ ได้ปลาอะไร jellyfish เก็บ น่าจะไปขายได้ ส่วนตอนนี้รีไวท์ขึ้นมา เฮ้ย ตรงนู้นเหมือนมีปลาฉลาม ใช่หรือเปล่านายใช่ฉลามหรือเปล่า นายคือตัวอะไร นายคือตัวอะไรอ่ะ อ้าวทำไมเรายิงนายไม่เข้า เรายิงหัวนายไม่ได้เหรอ โอเค ชุบมันขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นเพื่อนของเรา ข้างหน้านู้นก็มีอีกนะ โอ้ นี่ยังไม่ถึงไหนเลยอะ เราลองไปสำรวจข้างหน้าดูกันดีกว่า ถึงเวลาของพวกนายแล้ว สู้มันซะ ไปนู่น เห็นไหม สู้ สู้พวกมันซะ นี่ไง เป็นไง เป็นไง ซอมบี้เราโคตรโหด รีไว้ขึ้นมาไม่ได้ เออ อ๋อ เรารีไว้ได้สูงสุดแค่ห้าตัวทุกคน เอาเป็นเพื่อนได้แค่ห้าตัว รอซอมบี้เราตาย บนเรือมีอะไรไหม มีโถส้วม เรามานี่เพื่อเอาโถส้วมงั้นเหรอ โอ้ กล้องส่องทางไกล โอ้ย ตกใจหมดเลย ไป เอาทางต่อ มีหมู่บ้านไหม อยากรู้แค่นี้ เออ ซอมบี้ขาเดียว ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ขอแวะหน่อยก็ได้อ่ะ อ่ะ ไปสู้มัน ไปลูกสมุน ไปไหน ไปไหน ฉันอยู่นี่ นี่อ่ะ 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 เฮ้ย เหมือนมันจะโหดเลยทุกคน ไอตัวนี้ ทำไมซอมบี้เราเกลื่อนละนาว เออ นี่ขึ้นมา เฮ้ย มืดแล้ว ฝนตกด้วย ข้างในมีอะไร ไม่มีของมีค่าเลยเหรอ ฉันเสียเวลาแวะมาเอ้ย โอเค กระสุนปืน ไรเฟิล แบนเดด มียุงอยู่ข้างนอกนะทุกคน ซอมบี้เราจะตายหมดไหม ปล่อยซอมบี้เราสู้ไป โอเค กลับฐานดีกว่า ไม่ได้กลับฐาน กลับเรือ อันนี้ถึง safe zone ของเราแล้วทุกคน เออ อันนี้ขายของใช่ไหม เราต้องขายซอมบี้เราได้ปะ อ้าว ไม่ได้ ภาระจริงๆ ซอมบี้เรา โอเค เอาขึ้นมา เราเดินทางมาทั้งหมด เก้าพัน เมตร เราลองไม่เอาลูกน้องเราขึ้นเรือสิมันจะตามเรามาไหม ตามมาตัวหนึ่งแล้วที่เหลือล่ะตามมาด้วยไหม เอ๊ะเหมือนอ๋อ เราไม่ต้องเก็บใส่ถุงก็ได้นี่เขาตามมาด้วย โดนเรือชนจะตายไหมนี่ เฮ้ยเราลืมซื้อถ่าน แต่ไม่เป็นไรเหลืออีกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยาวๆเลย เฮ้ยข้างหน้าซ้ายมือเหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ไม่ต้องลง เรือนี่เราไม่แวะแล้วนะรู้สึกว่าได้ของไม่ดีเลย เดี๋ยวลองแวะหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านมีอะไร นี่ไง นี่ไง ไปดูขุนพันธ์หรือเปล่านี่อ่ะตัวละนัด ตัวละนัดเลย โอ้ซอมบี้เยอะมาก ขอเก็บพวกขึ้นมาก่อน ยิงตัวก็ตายเหรอ ยิงตัวก็ตายทุกคนไม่จำเป็นต้องยิงหัว โอ้ยแล้วเล็งหัวตั้งนาน ขึ้นมา นี่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราไม่มีไฟด้วยอะไรเก็บอะไรขึ้นมาก่อน แบนเดด ใช้ คือแบบว่าพวกลูกสมุนเรา อันนี้เราก็เหมือนจักรพรรดิเงาอะเนี่ยอันเนี้ยจริงเบียวจักรพรรดิเงาเข้าไปอีก <laughs> ใครยังไม่เคยดูไปดูนะจักรพรรดิเงาอ่ะสนุกมาก หมู่บ้านก็มีประมาณนี้เนาะ เอาจริงเกมนี้แบบเล่นนานกว่าเกม Dead Rails อีกนะ อยากดูตอนสุดท้ายว่ามันจะมีบอสหรือเปล่า โอ้ยบังบังข้างหน้าหมดเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยหมาหมาหมาทองหมาทองใช่ไหม ตรงนั้นคือหมาทองหรือเปล่าตามมาพลทหาร อืมตรงนี้ฉันจัดการเอง เนี่ยเขาบอกว่าดีไว้ได้แค่ห้าครั้งแต่ว่าที่แบบที่เรามีคือเกินห้าแล้วนะ ทุกคนหมาทอง เก็บเลย ไม่เก็บก็เฮ่เฮ่เฮ่คืออุ้ยอุ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่า ใช่ปะอันนี้บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพวกไปตีตัวหลังช่วยกันตีบิ๊กฟุตก่อน แต่ว่าเราน่าจะ เก็บบิ๊กฟุตเป็นอาหารไม่ได้นะทุกคน ลองดูสิ เอ้า ได้คน เราเอาบิ๊กฟุตเป็นอาหาร โอ้ เราสามารถเอาบิ๊กฟุตเป็นอาหารได้ด้วย ยอด เอ๊ะข้างหน้ามีอะไร แดงๆเดี๋ยวขับเร็วตรงนู้นดีกว่า โอ้โห ไปฟูเราโหดมาก อ้าวบินไปไหน กลับมาก่อน ข้างในมีอะไรบ้าง ไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ พอยิงหัวเขาแปดสิบ ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน เราไม่น่าแวะเลย เสียเวลามาก แต่ตอนนี้เชื้อเพลิงเรา เหมือนจะไปไม่ถึงสถานีสุดท้าย เพราะเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไปมันก็เหมือนบังคับแวะเนาะ เพราะแต่ที่ อุ้ยข้างหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวเราไปแวะหมู่บ้านข้างหน้า เพื่อเก็บ เชื้อเพลิง แล้วข้างหลังนั่นใช่เพื่อนเราหรือเปล่า แดงๆ โอเค เพื่อนเรา สู้มัน ทุกหมด หมดทุกอย่าง เหลือแค่ pickaxe ขึ้นมา จงตื่น จงตื่น นี่ โอ้ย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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย ช่วยด้วย ดีเรามี bandage เอ้ย ช่วยหน่อยสิ ฮัลโหล ซอมบี้ ไม่ช่วยเราเลย ช่วยหน่อย ฮัลโหล ถ้ามาคนเดียวน่าจะไม่รอด จงตื่น จงตื่น ตื่นขึ้นมา อ้าว ไอ้ กวาดล้างหมู่บ้านให้หมด ของโจรของข้า มีอะไรพอเป็นเชื้อเพลิงได้ไหม อันนี้ จงตื่น อ้าว ไม่ได้ เฮ้ย ทุกคนระเบิด เราปล่อยทิ้งระเบิดยังไง เอ้า เรียบร้อย ผมโดนระเบิด กดเองกับมือ แล้วมันติดมือไปเลย ทิ้งไม่ได้ด้วย อ้าว ทุกคนผมโดนอะไรตายอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ตายได้ไงอ่ะ เอ๊ะ ทุกคน ผมตายแล้ว ในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์ม รอบหมู่บ้านอยู่ ก็คิดว่าจะฟาร์มเงียบๆ แล้วก็ตัดช็อตที่ฟาร์มเสร็จแล้วมาให้ดู แล้วผมเดินเข้าไปเมื่อกี้ อยู่ดีเลือดผมก็ลดหายหมดเลย โอเคครับทุกคน คือเมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่าผมตายเพราะอะไร แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังมาด้วย คือระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ในเมืองเนี่ย ผมก็ได้ชุบชีวิตเจ้าพวกซอมบี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ชุบชุบชุบจนไม่ได้ดูเลือดตัวเอง จนมารู้ที่หลังว่าไออาชีพ Necromancer เนี่ย มันต้องใช้เลือดตัวเองเพื่อแลกกับ การฟื้นคืน ไม่ใช่ฟื้นคืนสิ ฟื้นชีวิตซอมบี้หนึ่งครั้ง มันก็จะลดลงเรื่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็รีไว้รีไว้ไปเรื่อยๆเลย จนสุดท้าย ไม่ได้ดูเลือดตัวเองอะทุกคน ตุย แล้วก็งงว่าตุยได้ยังไง ตอนนี้ผมไม่งงแล้ว ผมไปดูมาแล้ว <laughs> โอเคทุกคน ครั้งนี้ถือว่าพลาด ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย